ใช่เพราะว่าเดี๋ยวกลับบ้าน ไปทำบุญบ้านใหม่เลย ทำซะหน่อย เผื่อแบบบังเอิญว่าฉุกละหุกต้องแบบ ต้องนอนอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้นอนได้อย่างสบายใจนึกออกปะ ตื่นเช้าไม่เท่าจุ่มกระเดวหรอก 5:30
อืม
แล้วนานมากไม่ปิดสักทีไม่ตื่น
นาฬิกาใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวก็ต้องบอกพี่จุ๋มพี่จุ๋มปิด
คือจุ่มปลุกนาฬิกาแต่จุ่มไม่ตื่นงงมากแต่คนอื่นตื่นหมด
ตื่นนาฬิกา 5:30พอดี
แต่ 5:30มันปลุกนานมากมันหลายรอบมากมันพี่จุ๋มไม่รู้แก กว่าพี่จุ๋มจะรู้สึกตัว
เดี๋ยวอะเดี๋ยวจะบอกพี่จุ๋มแต่ว่าเดี๋ยวขี้เกียจพูดมันเดี๋ยวขี้เกียจพูดอะ สักพักพอมันน่ารำคาญเดี๋ยวก็เลยพี่จุ๋มไปปิด
แต่พี่จุ๋มก็ตื่นเลยนะจุ๋มก็เรียกน้องโมเดลสิเนี่ย 5:30นะ
ดีว่ะให้พ่อ train เด็กให้ตื่นเร็วตั้งแต่แรกเลยก็จบนะ ไม่อิดออดเวอร์ ไม่ง่วงเหรอ
นิดนึง
เวลาตื่นตอนเช้าอะง่วงไหม
ตอนที่อยู่ที่ตอนไปไหนอะเวลาเดี๋ยวแบบออกไปเที่ยวที่ไหนอะ ตื่นมามันจะง่วง
สักแป๊บหนึ่ง
ยังไงก็ง่วงแต่พออยู่ที่บ้านอะมันก็ไม่ง่วง
ไม่ง่วง
เพราะอะไรอะเพราะมีปู่เจน
อยู่ที่บ้านตื่นกี่โมงนั้นเนี่ย6 โมง
ตี 5
ตื่นมาทำอะไรอะ
เออ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวห่วงเล่นตอนนั้นมันยัง
ตื่นตามปู่เจนมั้ง
เดี๋ยวตื่นก่อนเลยเลยทำให้ปุเจรำคาญเดี๋ยวจะได้ตื่น
ตื่นเช้ามากทุกคนบอก ทำบุญเสร็จปุ๊บรับโชคปับเลยใช่ไหมสาธุ คุณน้า พระอาจารย์นี้พระอาจารย์นี่น่ะที่สอนหนูปะวะ ตอนเรียนปะวะ น่าจะใช่ งานเช้างานราษฎร์งานหลวง งานเหนือเมฆ
โอ้ยลืมบอกพี่เมย์ว่ะ
โทรไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ผมเสร็จเนี่ย
หนูยังไม่มีชีวิตกันตอนเนี้ย ไร้ซีบ พัทยา ตรงไหนวะเนี่ยจอมเทียน จอมเทียนค่ะ ที่หนีบผมของอะไรนะชื่อมันชื่ออะไรนะ GHB ป่ะพี่จุ๋ม GHB ป่ะ
อืม ใช่
แพงหน่อยแต่ว่าก็หนีบดีตาหนูยังแดงอยู่เลยอะคุณแม่ คุณน้าตายังแดงอยู่เลย
ตื่นเช้าไม่ต้องห่วงเลย ถ้าตื่นเช้าไม่ต้องห่วง
ไม่ไอ้ที่มันแตกอะ
อืม นั่นแหละตาก็ยิ่งแดงเพิ่มไปอีก
จริง เดี๋ยวเราบทนางหลับในรถต่อ แล้วก็บอกผู้ว่าซื้อกาแฟ ซื้อขนม ซื้ออาหาร รับประทานเสร็จก็หลับ เดี๋ยวดูละครเลยพี่จุ๋มฉากละครเด็กเจอปู่เจน ปู่เจนหมดเดี๋ยวคิดถึงปู่เจนมากเลยปู่เจน
ครับผม
<laughs>
ไม่ใช่เหรอลูก มันเรื่องจริงอ่ะป้าพูดเรื่องจริงทั้งนั้น
เขาก็เก่งนะอยู่กับเราก็เสียงเขาก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
ตื่นไป ทำไม
อยู่กับเจนก็เสียงอ่อนมากเลยนะ
อยู่กับเราเสียงเป็นไง
จม
ก็เนี่ยจม จม
อืม
พี่จม ฉันฝันไปทำไมฉันมาช้าทุกคนมันฝันเกิน เธอบอกว่าฉันฝันไปใช่เธอฝัน
อะไรนะ
ตอนนี้มันเป็นความฝันเลย
คนยังไม่ตื่นกันใช่ปะ เพราะวันนี้วันอะไรเนี่ย
วันนี้วันอาทิตย์
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวฉันทำบุญบ้านไงแกเข้าใจปะล่ะ มันฝันไปจริงมันคือความฝัน ทำตัวเหมือนอยู่เมืองนอกตอนเนี้ยลอย แปลกๆ ยายพีก็หิวข้าวจัดเขาไปกินข้าวอาหารเช้าของโรงแรมเรียบร้อยละไม่ไหว
พี่นึกว่าเราไม่มีมื้อเช้าวันนี้อีกแล้วเนี่ย
ก็บอกว่าไปลงไปกินไหมเมื่อกี้
ไม่ไปแล้วเพราะว่า เตรียมของไป โอเคค่ะ ข้างล่างผมหนีบเองเนาะ
อืม
หมูปิ้งนี่ไงหมูปิ้งอร่อย พี่บอกว่าให้กินเลย เดี๋ยวกินหมดแล้วกัน กินที่เขาให้มาก่อน
อืม ซื้อบ้านอะไรนะบ้านเลขที่เหรอแล้วบ้านเลขที่มีตัวเดียวทำไงอะแม่ แม่ต้องไปซื้อยังไงอะ เพราะว่าบ้านเลขที่หนูมันตัวเดียวเองอะ ไม่สว่างเลยวะ เออ
เร็ว น้ำหนูกินหมดยัง
สู้ค่ะ สู้ค่ะ
หมูอร่อยอ่ะ
อุ๊ยขา
ทักทายคนไหม แบลอ่ะ ทำบ้างไหนลองทักแบบใหม่ดิที่ไม่ใช่เมื่อกี้ หืม
อะไรนะ
ลองทักแบบใหม่ดิที่ไม่แบบเอโยเมื่อกี้
Hello
ฮะ
Hello
หมูกิน
ไม่รู้สิ คือลูกอม
เออ
ทำไม มันไม่เกาะกันนะข้าวเหนียว